สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมนะคะ พื้นที่นะคะที่ดินที่บอกขายนะคะ เป็นพื้นที่นะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยมากนะคะ ทุกคนคือหน้ากว้างนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ยาว 300 เมตรเลยนะคะ จากด้านนี้นะคะ จากด้านนี้ไปด้านนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เท่าที่เห็นนี่นะคะ จะเป็นหน้ากว้างของพื้นที่นะคะ ที่ดินที่บอกขายแล้วก็ยาวหน้ากว้าง 300 เมตร ติดถนนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ดินแปลงที่บอกขายนะคะ มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่นะคะที่สามารถเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ 41 ไร่ 3 งานแบ่งขายได้เลยนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ มีบ่อน้ำนะคะที่สามารถที่สำหรับเพาะปลูกได้เลย แล้วก็สามารถทำจัดสรรหรือว่าทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ บริหารจัดการพื้นที่ได้เลยนะคะ พื้นที่ที่ขายนะคะ ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะคะ อยู่ในพื้นที่อันนี้นะคะ ถ้าใครซื้อยกแปลงนะคะ ราคาคุยกันได้แล้วก็จะมีโบนัสแถมบ้านหลังนี้ไปด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสวนนะ เป็นชั้นเดียวนะคะแล้วมี2ห้องน้ำแล้วก็มี1ห้องนอนที่กั้นห้องไว้นะคะแล้วเป็นพื้นที่โถงโล่งนะคะ สามารถกั้นเป็นห้องได้หลาย ๆ ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้หมดเลยนะคะ พื้นที่นี้นะคะ สามารถทำเป็นจัดสรรทำเป็นรีสอร์ทหรือทำเป็นเพาะปลูกอยู่อาศัยได้เลยนะคะ จะมี โฉนดเรียบร้อยนะคะ พร้อมโอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ
ทางมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ ใช้ถนน 3496 นะคะ มาถึงที่ดินนะคะ เป็นระยะทางเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จากอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ มาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ เพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หากเดินทางมาจากตัวเมืองสุพรรณบุรีห่างกันเพียงแค่ 35 กิโลเมตร 30 นาทีเท่านั้นนะคะ และถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็เพียง 130 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
แบ่งขายได้นะคะ ใครสนใจแปลงใหญ่ยกแปลงก็ได้ส่วนลดเพิ่มนะคะ ใครสนใจเป็นแปลงเล็กก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะมาเยี่ยมชมแวะดูที่ดินแปลงสวยของเราที่ติดถนนหน้ากว้างแบบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 082 446 2691 หรือสามารถสแกน QR code อันนี้นะคะ แล้วติดต่อผ่านไลน์ของเราได้เลยนะคะ